สวัสดีครับวันนี้มาดูการขุดข่านะครับข่าแดง หรือข่าที่ไปทำน้ำพริกนะครับอันนี้คือการขุดหลังจากนั้นเราก็จะทำการพ่นเอาดินออกนะครับนี่คือการพ่นเอาดินออก พอพ่นดินออกเสร็จปุ๊บก็มีคนหนึ่งมาทำการเถาะ ตกแต่งกลิ่งเออตกแต่งนะครับหน่อข่านะครับ ตัดรากออกเล็กน้อยนะครับอันนี้เอาไปทำพันธุ์นะครับต้นค่อนข้างที่จะสูงแล้วหน่อ ข่าที่จะแดงมากนะครับ อันนี้ไปทำพันธุ์ แต่อันไหนที่มันดูแล้วมันไม่ค่อยได้มีแก่แล้วก็เราตัดทำข่าแก่นะครับ อันไหนที่มันได้แล้วเสร็จปุ๊บก็เราจะทำเป็น เป็นพันธุ์นะครับอันนี้ก็จะทำการตกแต่งกิ่งข่าตัดรากเล็กน้อยทำให้ตัดแต่ตัดออกไม่เยอะนะครับเพราะเดี๋ยวเราทำการปลูกต่อไปนะครับ อันนี้ก็คืออีกอาชีพหนึ่งที่ปลูก ทิ้งไว้ ได้เลยครับตอนนี้ราคาข่าก็อยู่ที่ประมาณสักห้าหมื่นถึงห้าหมื่นห้าหมื่นห้าอ่าต่อไร่นะครับแนวโน้มคาดว่าน่าจะถึงหกหมื่นหรือเจ็ดหมื่นนะครับปีนี้นะ อันนี้ก็คือนาของแม่นะครับทั้งหมดนี่ก็อยู่ที่แปดไร่นะครับที่เราทำไว้ นะครับ อันนี้ก็ ปลูกขุดเพื่อที่จะไปทำพันธุ์บ้างนะครับกระจายที่ไปทำพันธุ์ต่ออีก สามไร่ นะครับ แล้วเขาจะเป่าอันนั้นทำคนเดียวนะครับอันนี้มันเป็นสองจอบนะครับ ขุดสองจอบแยกกันนะครับสองคน นะ ดินอ่อนขุดง่ายนะครับ ดูมันขุดเจาะเจาะเจาะอย่างเดียวเลยนะครับ ยังไงก็ฝากนะครับถ้าสนใจอาชีพเกษตรกร อ่า พันข่านะครับตอนนี้ก็มีพันข่ามีตะไคร้นะครับก็ขึ้นอยู่กับ ช่วงราคา นะครับแต่แนวโน้มน่าจะขึ้นแน่นอนถึงหกหมื่นหรือหกหมื่นห้าเจ็ดหมื่นน่าจะปีปีใหม่แล้วนะครับน่าจะขึ้นแน่นอนครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ